โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับหอ Hell ประจำเดือนพฤศจิกายนชั้นที่ 5 นะครับมาครับผมมาดูกันนะครับบอสคือมานานันนะครับหรือว่าโพไซดอนมืดนะฮะ โอเคครับเพราะฉะนั้น ชั้นนี้เนี่ยมาดูกันก่อนนะว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่จะเห็นว่าไอ้พวกเนี้ยเราจะเห็นว่าไอ้พวกนี้นะสวนแรงทุกตัวนะครับโดยเฉพาะไอ้นี่นะครับซุยกิเพราะว่ามันมี buff ที่มันสามารถ stack พลังโจมตีได้นะครับส่วนห้องแรกเนี่ยจะ CC ยากด้วย passive ของตัวนี้นะครับนี่ passive ของ Blacksmith น้ำตัวนี้ทำให้มันมี resist 100ทั้งทีม ก็จะ CC ค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ได้ยากจนเกินไปนะที่ยากจริงคือห้องที่2นะครับเพราะว่าอย่างแรกนะซุยกิเนี่ยตีแล้ว stack damage ได้ ส่วนตัว Bounty Hunter มืดตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะสวนมาแล้วก็มีโอกาสที่จะยิง skill 1แล้วติด Ignore Def ได้เหมือนกันนะครับส่วนห้องสุดท้ายเนี่ยเราเข้าบอสได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นทีมที่ใช้ก็จะเป็นทีมประมาณนี้แทนนะครับก็จะเป็น ไม่ใช่กิฟฟอนไฟฮะมันจะเป็นคิงลมโฮมุนมืดนะครับเพื่อเอามาช่วยกันรี skill นะเราจะใช้คู่คิงลมโฮมุนมืดนะครับแล้วก็กริฟฟอนแสงเพื่อเป็น damage เข้าบอสเลยนะครับ ทำให้ชั้นนี้เนี่ย ก็ยากระดับหนึ่งแหละแต่ว่าจะไม่ได้ยากจนเกินไป นะครับ ก็จะออกมาเป็นทีมนี้ นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นโพล่าลมเป็นเทียน่านะครับเพื่อเอามาลบไอ้ buff counter ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยออกนะครับ ก็คือเอาเนี่ยโพล่าลมเอามาแก้เงื่อนไขอันนี้แหละครับ เพราะว่าไม่งั้นเราจะโดนสวนตายนะเพราะว่ามันแรงจริงนะอันเนี้ยชั้นเนี้ยต้องบอกว่าแรงจริงๆนะครับ มันก็เลยออกมาเป็นทีมนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ rune ที่ใช้นะครับอันนี้ก็เดิมๆเลยนะครับ YO ผสมนะครับ speed เลือด2ช่องนะฮะโพล่านะครับเอาโพล่านี่ผม ก็เหมือนเดิมแหละจริงๆ rune มัน rune เดิมแต่ว่าผมแก้ artifact ตรงนี้มานะครับเพื่อเอามาใช้ลงชั้นนี้เป็นหลักนะครับก็คือ เพิ่มแม่น skill 1เพื่อที่ว่าเราจะได้กดมีโอกาสก่อแตกเยอะขึ้นนะครับจาก skill นี้เนี่ยมันโอกาสก่อแตก 75% อยู่แล้วนะครับ เราก็เลยเพิ่มแม่นจาก skill 1เพิ่มเข้าไปจากตรงนี้นะครับทำให้ มันมีโอกาสก่อแตกได้มากขึ้นนั่นเองนะครับหรือจะแก้ช่องนี้เป็นแม่น เป็น op หลักเป็นแม่นอ่ะเพื่อเอามาลงชั้นนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเราต้องการเกาะแตกเนาะเรามีเกาะแตกแค่จากตัวโพล่าแล้วก็ skill 2ของโฮมูลมืดนะครับซึ่งบางทีอ่ะมัน ถ้าเกิดว่ามันจะไม่ติดอ่ะมันก็ไม่ติดนะฮะถ้าใครลงหอ Hell ด้วยทีมนี้บ่อยๆนะก็จะเข้าใจนะครับ ส่วน คิงลมอันนี้ไม่ได้แก้อะไรเลยนะ YO ผสมนะครับ Speed HP HP นะก็หลักๆเอามา PVE นั่นแหละฮะสำหรับคิงลมนะก็ ไม่ได้ใส่วิวนะเป็น YO ผสมไปเลยนะครับแล้วก็แม่น Artifact Skill 3 นะครับ โอมุนมืดออกเป็นตัวสุดท้ายนะครับแม่น Artifact Skill 3 เหมือนกันนะครับก็ Speed HP HP นะครับออกเป็นตัวสุดท้ายนะถ้าไม่นับไอตัวนี้นะถ้าไม่นับกริฟฟอนแสงนะครับเพราะว่าปกติเราจะไม่ได้จูนกับกริฟฟอนแสงอยู่แล้วนะผมไม่ได้ใช้กริฟฟอนแสงบ่อยๆในหออยู่แล้วนะครับ ทีนี้ อยากจะเห็นว่ากริฟฟอนผม speed ช้าสุดนะครับแล้วทีนี้กริฟฟอนก็เป็นอันนี้เป็น rate กับวิวนะฮะอันนี้เป็นชุด rate กับวิวแม่นศูนย์นะครับเน้นไปที่ crit rate แล้วก็ crit damage นะครับนี่จะเป็น speed crit damage HP นะครับแล้วก็ ไม่ต้องเร็วนะอย่างที่บอกกริฟฟอนเนี่ยไม่ต้องเร็วนะครับเน้นเลือดก่อนนะครับเน้น speed crit damage เลือดก่อนนะครับแล้วค่อยไปเสริม attack เอาจากพวกออฟรองต่างๆนะครับเนี่ยจะเห็นว่าไอ้พวกเนี้ยมี attack นะฮะนี่ก็มี attack นะครับแล้วก็นี่ก็มี attack เช่นเดียวกันนะครับ นี่อันนี้ก็มี attack นะครับก็ผสมผสมไปนะครับเนี่ยเห็นว่าผมมี attack ทุกช่องเลยนะ attack ก็ 900 นะครับเพื่อที่ว่ามันจะได้จิก skill 1แรงขึ้นเช่นเดียวกันนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ห้องสุดท้ายปัญหาจริงๆอยู่ใน wave ที่2นะครับส่วนไอ wave สุดท้ายเนี่ยเราเข้าบอสเลยนะไม่ต้องไปสนใจตัวอื่นนะครับ CC แล้วก็เข้า CC ลดเกจเข้าบอสอย่างเดียวนะครับอ่ะก็ เล่นประมาณนี้นะครับไม่ได้ยากจนเกินไปนะแต่ว่าก็กลางๆนะครับอ่ะไปครับไปดูในห้องกันเลยนะครับ